สักทีสารเลวตัวไหน
ฝ่ายน้ำเงินหลานย่าโม
สุดยอดมาก
ฝ่ายแดงครับหลานเจ้าพ่อทองคำครับผม
ใครวะ
เอาผัวย่าโมไงไม่รู้จัก
อ๋อ สาธุโอ้โหเล่นของสูงซะด้วย
เอาไม่เป็นไรการแสดงครบชุด
ไม่เอา
อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ยกูยุจริงๆเลย
จะต้องเตรียมมาให้กูอีก
มา
เราพอเตรียมพร้อมลิเกเราต้องมาตรฐาน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนด้วยนะพี่
มึงช่วยเหรอ
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเค
ไม่ถอดเหรอ
ไหวไหมน้องแฟงมา
ไว้สิคะ ขอกราบประทานอภัยนะคะ หากแม้หนูล่วงเกินอะไรพระเอกรุ่งฟ้าไป ขอกราบแทบเท้าทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้โหดูตูดนักมวย
มึงจะมึงจะกาดไหวไหมเข้ามากันหลายเท้ามากเลยนะนี่ตูดหรือ
โอ้
มา
หม้อเบอร์สี่สิบพร้อม
มา
ดูขามันด้วย
ยังครับนักมวย
ระหว่างไฟแดงกับไฟน้ำเงินเอาแล้วมึงเชียร์ใคร
แฟงอย่าไปยอมเขานะแฟงเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยเนี่ย
เอ อ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
เสือก
ชก
เฮ้ย ลุยต่อโอ้โห
เออ
จบ เอาเฮ้ยลงแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เอ้ย
เดี๋ยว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 
โถไอ้หืมเฮ้ย
อืมกูอืมอืมไอ้ไอ้แหไอ้เหี้ย
ว่าอะไรนะโอ้
ไปนั่ง
เขาเรียก
มึงจะห้ามอะไรนักหนาเนี่ย
นักมวยต่อยเข้าตากรรมการครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เอาลุยเหวี่ยงกันแล้ว
ไฟแดงชกไฟแดงชกโอ้ย
เร็ว
ลอย
โอ้ยล่วงไปแล้ว
โอ้โหดวงแล้วดวงแล้วอย่าซ้ำหลัก
เอาไปแล้วนับหนึ่ง โอ้
แฟง
ย เฮ้ยโอ้ยไฟน้ำเงินล่วงไปแล้ว
แฟงสู้เขาสิแฟงแฟงลุกกระโดดแฟงกระโดดไอ้
ไหวเปล่า โอ้ ย
โอ้
ไอ้
ย ตายมึงตาย
โอ้โห
แฟง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
กรรมการไปดู
แฟง แฟงลูก
ไหวไหม ไหวปั๊บผือ
เฮ
ผือ้
ย
ผือ
เฮ้ยกรรมการเดี๋ยว
สองสามสี่ห้าอย่าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเอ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 า
ไอ้แฮ
ไหวปะ
ไอเวนมึงนับแบบไหนเอาเลย
ไหวไหม โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนู้น
แฟงสู้เขาสิแฟง
ชกเลย เอาเลย
เฮ้ย
โอ้เอ้ย เอ้ย
เออ
ฝ่ายแดงนับ
โอ้
เอามาแฟงแฟง
โอ้ เอ้ย
เออแฟงแท็กแท็กพี่จัดการเองไอ้
เอาเอาเฮ้ย
เทปเทปมันมีแท็ก
เลว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำน้องเหรอทำน้องเหรอทำน้องแฟงแฟงจัดการมัน
โอ้ ย
อ้าวแม่งมีกะหนึ่งกะสอง เที่ยวแวว
เฮ้ ย
วิ่ง
โอ้ยแฟงแฟงแฟงอ่ะ
เฮ้
เดี๋ยวพี่จัดการ
ย
ขบุมขบุมขบุม
มันเอง
ตาม
แน่เหรอฮะไอ้
เฮ้ยโอ้
เลวไอ้ชั่วไอ้เลวแฟง
ย โอ้ย แองแอง
ขบุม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 
เอ้
เฮ้ย
ย
ขบุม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 
อุ้ย กล้าทำผู้หญิงเหรอไอ้นักไอ้นักไอ้นัก
เฮ้ย กรรมการห้ามเลย
ไอ้นักแฟงแฟง
ไอ้เฮียนี่
โอ้โห
อ่า
แม่งเอาแรงมาจากไหนนักหนา
ไอความ ขบุมครับ อ๋อ โธ่
ตายคาตายคาส้นตีนเลยนะ
เขาเรียกมอนยันหลักไอเวน ดักแล้วไหวเปล่า
แฟง
ต้นตีนพี่หมอ
กูคิดว่าถูกสอกกลับ
แท็กแท็กแท็กอ้าวอีนั่นขยง
กรรมการกรรมการไปนับ นับ
แฟง
แท็กครับผมแท็กแท็กครับ
ไม่เอา
แท็กแท็ก
ไม่ไม่เอามึงดูสภาพมันดิ
สิบหาย
ปะปันปะหมอถูกน้ำร้อนเลย
พี่แววโอ้โห รอดไหมเนี่ย
แฟง
ไอ้แฟงเอ้า
เอ๊
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โห อย่าเพิ่งลุกหนู
กรรมการนับ
นับตึก
นับ
สอง
นับ นับ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม
ไอ้แห
ไอเวน
ครับ ผมนับอยู่ครับ โอ้สภาพมึงแล้วโอ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
นับนะ
โอ้สภาพแท็กโอ้โหอีเวนแท็ก
ไม่เอากูไม่สู้
ขวัญมึงลืมอดีต
ไม่เอา
เเอาอีกแล้วเว้ย
ว้าย
โอ้โห
ไม่ยอมแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไอ้
เอา เอา
ตายมึงวันนี้ตาย
ไหวเปล่าแท็กแท็กแท็ก
แล้ว
ไม่เอาไม่เอากูไม่สู้
พี่พี่แฟงแล้วใครใครใช่มึงเสือกออกฉากนี่
เอาอีกแล้ว
เอาแล้วเอาลงมา
โอ้โหเอาแล้ว เอา
โอ้ยแม่งอ่อนน้อมเลยอีเวน
อีมวยรู้จังหวะ
อะไรโป๊ะโป๊ะเหรอ
อย่า
อะไรวะ
แท็กมือไม่ใช่แท็กบูบู
เอาเลยเหรอ
แท็ก
อ้าว
โอ้โห นักมวยเข้ามุม
ลงมาข้างล่างนี่ โอ้เดี๋ยว
มา
เดี๋ยว
เอาเลยอืดลบบักบักบักที่ว่าโอ้โห
ไม่โดน
โคตรไว
เฮ้ย
ขวาซ้ายเตะขาอุ้ยรอดได้
โอ้ลบเฮ้ย
ไม่ได้แดก
ซ้ายขวาซ้ายเตะขา อืด
อ้าวรับรับรับ
เออ ค่อยๆสุดค่อยๆสุดค่อยๆสุด ค่อยๆสุ
หาวด้วย
ด
อ๋อ เต็มเต็มเลยครับ
ตำรวจ
ว่าไง
มาจับอีนามันอมของหลวง
อ้าว ยักยอของหลวง
เวน
อีนา แท็กโอ้ยเวนแท็ก
ไม่เอากูกำลังอร่อยมึงไปเถอะ
หมดหน้าที่แล้ว
ไป
ไม่เอาฉากนี้เดี๋ยวกูต่อเดี๋ยวกูต่อ
เฮ้ย
ของมึงหมดแล้วมึงแค่ออกมาให้โดนกระทืบ
หนูหนูต้องแท็กไหมเมื่อตะกี้
ไม่ต้องเดี๋ยวกูต่อเอง
เอา ไอเหนียวที่ว่ากอดเป็นลมนะ
มึงยังเด็กอยู่ไม่รู้ภาษาหรอก
เออ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ไม่ต้องแท็กเนาะ
เออ
อุ้ยฝากดาเด้อ
เชิญพระพี่เลี้ยงเชิญเข้ามุมสภาพมือโอ้โหโคตรแข็งแกร่งปรบมือให้ตัวแทนหน่อยครับปรบมือหน่อยเร็วรับแผลแตก
โอ้โห โอ้โห